ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับผม ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือกันนะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเป็นประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยลักษณะอากาศทั่วไปของทางภาคเหนือโดยภาพรวม ก็พบว่ามีอากาศเย็นกับหนาว มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร ตาก พิษณุโลก และจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม การพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือนั้น ได้แยกออกเป็นรายจังหวัดทั้ง สิบห้า จังหวัดดังต่อไปนี้นะครับผม โดยพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ลักษณะอากาศทั่วไปคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ สิบหก องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบ องศาเซลเซียส นะครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศรายวันของทาง จังหวัดเชียงรายกันครับพุธที่ สิบเก้า คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสอง อุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันพุธที่ สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่กันครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดที่ เจ็ด องศาที่ เจ็ด องศาเซลเซียสนะครับสำหรับจังหวัดเชียงใหม่ เรามาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดลำพูนกันครับผม พุธที่ สิบเก้า ลักษณะอากาศทั่วไปของลำพูน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้า อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามสภาพอากาศรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับพ่อแม่พี่น้อง พุธที่ สิบเก้า คาดว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมแรง กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับผม อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ของจังหวัดลำปางได้แก่อำเภอแม่เมาะกับอำเภอแม่ทะนะครับผมวันนี้ มีฝนฟ้าคะนอง สองอำเภอครับสำหรับจังหวัดลำปาง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผมพุธที่ สิบเก้า ลักษณะอากาศทั่วไป คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนได้แก่อำเภอร้องกวาง อำเภอเมืองแพร่สูงเม่น อำเภอลอง เด่นชัย วังชิ้น อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับ พุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองได้แก่อำเภอสองแคว ทุ่งช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอเชียงกลาง อำเภอภูเพียง อำเภอท่าวังผา ปัว บ่อเกลือ สันติสุข อำเภอเมืองน่าน แม่จริม เวียงสานาน้อย และนาหมื่นนะครับผม ส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผม พุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส นะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางจังหวัดตากกันครับ พุธที่ สิบเก้า คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนวันนี้ได้แก่อำเภอเมืองตาก แม่สอด วังเจ้า พบพระ และอำเภออุ้มผาง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบหก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผม พุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ และมีกระลมและมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส วันนี้ทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนนะครับผม ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยฝนเล็กน้อยนี้จะอยู่ในช่วงประมาณบ่ายโมงจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับผม พุธที่ สิบเก้า คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอโกสัมพีนคร คลองลานและบางปางศิลาทองนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนอุณหภูมินั้นสูงสุดที่ สามสิบห้า ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าวันนี้อากาศเย็นกับมีหมอกตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอสากเหล็ก เมืองพิจิตร วังไซพูนทับค้อตะพานหินบางบุญนาคและดงเจริญนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยฝน คาดกันว่าจะอยู่ในช่วงบ่ายโมงจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผมพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกตอนเช้าโดยมีฝน ฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ทุกอำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม ลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผมพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหก องศาเซลเซียสอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยของจังหวัดสุโขทัยวันนี้ได้แก่ศรีสัชนาลัยศรีนครและสวรรคโลกนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผมพุธที่ สิบเก้า ในช่วงเวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยของจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ได้แก่อำเภอชาติการ วัดโบสถ์นครไทยวังทองเนินมะปรางและอำเภอบางกระทุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวม ของฝน ฟ้าคะนองสำหรับทางภาคเหนือจะอยู่ในช่วงประมาณบ่ายโมงจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เตรียมตัวด้วยนะครับในจังหวัดที่ได้กล่าวมา อุตรดิตถ์พิษณุโลก น่านเป็นต้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วมาติดตาม สถานการณ์ ฝุ่นละอองกันนะครับผม โดย โดยพบว่าทางภาคเหนือ โดยมีการประกาศในช่วง เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาคือวันที่ สิบเก้า นะครับผมได้ข้อมูลจาก แอร์ โฟร์ ไทย ดอท คอม ก็พบว่าภาคเหนือส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีค่าเฉลี่ยนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดสิบจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยพบว่ามีค่ามาตรฐานเกินอยู่ที่จังหวัดเชียงราย น่าน พะเยา เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยแยกออกเป็น ดังนี้นะครับผม ตำบลนาจักร อำเภอเมือง จังหวัดแพร่นะครับพ่อแม่พี่น้อง มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐาน ตำบลในเมือง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ก็มีค่าเกินมาตรฐานเหมือนกัน ตำบลหางดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ตำบลเวียงผางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ยังอยู่ในที่เดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ตำบลแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ตำบลสบปราบ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตลอดทั้งตำบลพระบาท อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ก็ยังอยู่ในพื้นที่เดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร ตำบลบ้านต้อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา แล้วก็ตำบลห้วยโกน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัด น่าน และก็ ตำบลแม่ปะ อำเภอ แม่สอด จังหวัดตากนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับค่าเฉลี่ย ที่เกินมาตรฐานในบริเวณเป็นรายตำบลนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นจังหวัดก็ ตามที่ได้กล่าวมานะครับผมสำหรับทางภาคเหนือ ในช่วงเจ็ดโมงเช้าก็อยู่ที่จังหวัดเชียงราย น่าน พะเยา เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ พิษณุโลก ตาก เพชรบูรณ์ นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบ การรายงานและ สภาพอากาศ ของทางภาคเหนือทั้ง สิบห้า จังหวัดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม สวัสดีครับ